ง่ายต้นทุนต่ำแล้วก็ คุณค่าทางประโยชน์ทางอาหารดีมาก
เลี้ยงง่ายขายคล่อง
เลี้ยงง่ายขายคล่องไม่มีปัญหาเลย
<laughs>
เลี้ยงแล้วไปเที่ยวไหนก็ได้ <laughs> ตามความจริง้เพราะเราขยายไปทุกกระชังเพราะว่าขยายแล้วก็เอาเอาพืชผักธรรมชาติพวก
โอ
แหนแดงพวกจอกญี่ปุ่นพวกผักตงผักตบใบกุ้งใบกล้วยที่มีแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
เขากี่ตัว
เลี้ยงเป็นปีไอช่อหนึ่งมีห้าหกร้อยก็มีครับ
โอ้โหซื้อครั้งเดียวคุ้มเลยเนี่ยทางนั้น
ใช่ใช่ จะเห็นช่อไข่ อ่ะไปดูกระชังแรกนะครับที่อยู่
ครับ
เนี่ยตัวใหญ่มันเริ่มเริ่มไข่แล้วเราก็ปล่อยนี้เลยเราไม่ต้องไป
โอ้โห
ก่อนหน้านี้อ่ามาแรกๆแต่ประคบประหงมมากเพราะว่าเวลาเราไม่ได้ทีนี้เราก็เลยปล่อยตามสภาพเลย
ครับ
นี่ครับ
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัดคนเก่าคนเดิมกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรนะครับที่จะพาพ่อแม่พี่น้องสู่ความสำเร็จ และไอเดียในการทำเกษตรแบบผสมผสาน กำลังจะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอีกหนึ่ง อาชีพที่สร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ บ้านไม้กรตำบลไม้กรอน อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญของพี่ฉลอง นัดก็พามาอัปเดตนะครับความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงในการทำเกษตรของพี่ฉลองเดี๋ยวเราไปพบกับพี่หลองกันเลยนะครับสวัสดีครับพี่หลองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นัดก็ขอมาเยี่ยมเยียนมาอัปเดต
ครับ
พาเพื่อนๆมา เยี่ยมชมสวนพี่หลองนะครับ
ครับผม
ความเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างครับพี่
อ่าตอนนี้เราที่เห็นอยู่คือเรากำลังขยาย หอยเอาเป็นฟาร์มหอยนะครับ
ครับ
อ่าที่ในกระชังคือเป็น ฟาร์มของพ่อแม่พันธุ์หอยที่เรากำลังขยายขยายการเลี้ยงเพราะเราเอ่อมีออเดอร์ล่วงหน้าแล้ว ช่วงพฤศจิกาธันวานี่ หลาย หลายพันคู่ครับที่ที่ที่จองมาแล้วก็เลยตอนนี้กำลัง ขุนพ่อแม่พันธุ์เพื่อจะขยายให้กับสมาชิกที่มาขับเคลื่อนด้วยกันแล้วก็ผู้ที่สนใจเลี้ยงหอยซึ่งเป็นอาชีพที่ เลี้ยงง่ายต้นทุนต่ำแล้วก็ คุณค่าทางประโยชน์ทางอาหารดีมาก
เลี้ยงง่ายขายคล่อง
เลี้ยงง่ายขายคล่องไม่มีปัญหาเลยเลี้ยงแล้วไปเที่ยวไหนก็ได้
<laughs>
<laughs> ดูแลง่ายมาก
เอาพี่ที่มาที่ไปก่อนจะมาเลี้ยงหอยหรือว่าความเป็นมาเป็นไปมันเป็นยังไงพี่
เออ เอ่อจริงๆเนี่ยเกษตรผสมผสานในสวนจริงก็มีทุกอย่างแหละครับมีหลากหลายที่ทำมาไม่ว่าปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อ่าปลูกเลี้ยงปลาตอนนี้เราก็ยังเลี้ยงอยู่ แต่ว่าที่ผ่านมาเรื่องด้วย จำนวนของเวลาเราที่จำกัดพอดีมีมีตำแหน่งหน้าที่ของเป็นสมาชิกสภาเกษตรด้วยแล้วก็เป็นประธานหลายๆเครือข่ายของแปลงใหญ่ด้วยอาจจะมีประชุมมีกิจกรรมบ้างอะไรบ้างก็เลยลดกิจกรรมบางส่วนลงให้น้อยลงแต่ว่ามาเริ่มกิจกรรมของเรื่องหอยที่ ที่ที่ขยายเพิ่มขึ้นเพราะว่าในการบริหารจัดการเวลาเราได้แล้วก็การเลี้ยงมันง่ายต้นทุนมันก็ต่ำด้วยเราไม่ต้องไปไปห่วงเยอะเหมือนเรามีกิจกรรมต่างๆหรือเรามีประชุมมีอะไรเนี่ยไป สามสี่ วันกลับมาก็ยังอยู่ปกติแค่เราให้อาหารเขาคือพืชตามธรรมชาตินี่แหละครับเขาก็อยู่ได้ปกติเขาก็โตโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับอันนี้
อ่าปีที่สองนะครับเข้าปีที่สองที่กับเพื่อนอยู่
โอ้โห
แต่สองปีละที่เต็ม
ตอบโจทย์ไหมครับพี่
ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ตอนนี้ถึงขนาดตอนนี้แปลแปรรูปเป็นข้าวเกรียบหอยแล้วครับ แล้วก็ทำเป็นเนื้อหอยแพ็คขายแล้วครับ
อ๋อ สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนี่มันเป็นสายพันธุ์อะไรพี่
สำหรับผู้ที่สนใจ สายพันธุ์เป็นหอยเชอรี่สีทองผสมกับหอยโข่งหอยโข่งบ้านเราหอยโข่งนาหอยโข่งไข่ขาวนะครับ
ครับ
มันจะเป็นชื่อหอยพันธุ์ใหม่คือหอยปทุมทอง
ครับ
คุณสมบัติเด่นก็คือ เนื้อจะแน่นเปลือกจะบาง แล้วก็ไม่มีตาเมา แล้วก็เลี้ยงง่ายดูแลง่ายทั้งหมดแล้วครับ
โอ้โห ฟังแล้วทำให้นัดยากไปดูซะละอ่ะพี่หลองพา
เชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญ
พาเพื่อนๆไปดูหน่อยครับว่า
นี่นี่คือฟาร์มหอยไอ้ตัวบ่อเนี่ยก็คือเราใช้ไอ้รถแทรกเตอร์สีส้มคูโบต้าดันเอานะครับไม่ไม่ได้ขุดลึกนะครับแค่เมตรกว่า
ครับโอ้โห
ทำเป็นฟาร์มแล้วเรา
อลังการงานหอย
แล้วเราก็มีกระชังอยู่ อ่าตัวหอยจริงๆเนี่ยเราให้อาหารพวกผักบุ้งพวกใบกุ้งใบกล้วยปกติ อันนี้ช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะเขาจะลง พักอยู่ข้างล่างแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเขาจะลอยขึ้นมาเต็มเลยถ้าเราให้อาหารครับเขาเวลาทานอาหารก็จะเขาจะลอยน้ำทานนะครับจะไม่ทานกับพื้นนะครับหอยหอยพันธุ์นี้นะครับ
ครับ
เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรก็ดูแลกันประมาณนี้แหละครับที่มีเพราะว่า มันไม่ได้คุกคีกับดินคืออยู่ในกระชังที่เราอยู่ตลอดเวลา
ณตอนนี้พี่มีทั้งหมดกี่กระชังเนี่ยผมเห็นเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
ตรงนี้สามสิบกระชังแต่ด้านบนอีกสามสิบกระชังครับคือคือใช่คือในในฟาร์มนี่จะที่เห็นตั้งแต่ทางเข้ามาจะเป็นฟาร์มเป็นกระชังหอยหมดเลยครับ
เป็นร้อย โอ้โห
ตามคลองที่มีเพราะเราขยายไปทุกกระชังเพราะว่าขยายแล้วก็เอาเอาพืชผักธรรมชาติพวก แหนแดงพวกจอกญี่ปุ่นพวกผักตงผักตบใบกุ้งใบกล้วยที่มีแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
ครับ
จะหากินในในบริเวณนั้นนะครับที่อยู่
ขนาดบ่อที่พี่หลองเลี้ยงเนี่ยขนาดบ่อมันเท่าไหร่คูณเท่าไหร่พี่
จริงๆเนี่ยขนาดบ่อแล้วแต่บริบทเรานะที่มีนะครับแต่แต่กระชังเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือสองคูณสี่เมตรที่เราทำอยู่
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลี้ยงได้เป็นพันนะครับที่มีอยู่เป็นพันเป็นหมื่นตัว
เอ่อกระชังหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็คือสามารถจุหอยได้กี่คู่พี่
โอ้จริงๆเนี่ยอยู่ที่เราเราจะใส่เป็นร้อยก็ได้ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าถ้าเราจะขยายเร็วเราก็ขยายออกไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เขาจะไม่ได้แย่งอาหารกันเขาจะโตเร็ว
มันกินกันไหมพี่
ไม่ครับไม่กินกัน
มันเป็นสัตว์ประเภทกินพืช หรือกินเนื้อ
กิน กินพืชครับ กินพืชอย่างเดียว กินพืชอย่างเดียวไม่ไม่กินเนื้อครับ
โอ้ ไม่กินเนื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นเป็นสัตว์กินพืช
กินพืชครับกินพืชแล้วก็เลี้ยง
มันกินอะไรบ้างพี่
อ่าที่ให้เนี่ยที่เห็นคือผักบุ้งดอกญี่ปุ่นอ่าหญ้าหวานนะครับที่เห็นเนี่ยก็ต้นกล้วย อ่าแต่จริงก็มีผักตบด้วยส่วนโน้นมีผักตบเยอะ คืออาหารที่เป็นพืชเนี่ยผงชูรสนี่ก็ได้ อ่า ตอนนี้ที่เราที่สวนเรามีกล้วยเยอะเราจะให้ใบกล้วยเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับใบกล้วย
ใบกล้วยเน่าๆก็กิน
ใช่ใช่ใช่
เอามันเลี้ยงง่ายป่ะนั้นป่ะพี่
ทางมะพร้าวก็ได้อะไรก็ได้ใช่
โอ้
กล้วยเราเยอะแล้วก็ใบกล้วยให้เขา
เอาเป็นตาเลี้ยงแท้ละพี่
เอาเลี้ยงเลยเลี้ยงด้วยกัน
ขยายพันธุ์ได้ดีไหมครับ
ได้ดีครับ ขยายแล้วก็ขายตามตลาดเราก็ได้ในพื้นที่ชุมชนน่ะ
คือมันเลี้ยงง่าย
ใช่เราจัดขายชุดชุดละห้าสิบบาทห้าสิบบาท ไม่ได้เยอะนะครับที่มี
โอ้ตลาดต้องการ
ถ้าเขาได้เขาเขาได้ชิมแล้วเขาเขาจะเขาก็จะมาซื้อเราอีกรอบนึงครับเป็นกับแกล้มเป็นอาหารอะไรก็ได้
ครับ อืม
นี่ครับเราเลี้ยงแค่ให้จอกแหนเขาไว้ อันนี้ที่
ตัวหนึ่งหนึ่งโลเนี่ยมันจะได้ประมาณกี่ลูกพี่ถ้าเราขุนขาย
หนึ่งโลหนึ่งโลไอ้ถ้าเกิดไซส์ขนาดทานประมาณแปดสิบ
โอ
แปดสิบถึงเก้าสิบตัว
้
เท่าเหรียญสิบนี่แหละครับ
ครับ
เหรียญสิบบ้านเรานี่แหละ อยู่ประมาณนั้น
เอาตัวผู้ตัวเมียนี่ลักษณะการดูนี่ดูยังไงครับพี่
ดูที่ที่เขาเรียกว่าก้นหอยนะถ้าก้นหอยไหนที่มันแหลมแหลมเราเราเราสะกิดดูมันสะกิดมือนะคือตัวผู้ก้นแหลมถ้าตัวเมียก้นจะมน
ครับ อืม
แค่นั้นผู้เมียดูแค่นั้นเอง
อ๋อ ดู ง่ายๆเลยดูที่ก้นเอา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนที่ที่มันจะเห็นสัมผัสตัวได้เลยอันนี้มันยังลึกอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะจะทำให้ดูว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ
โอ้ ครับผม
อันนี้อากาศมันร้อนก็เลยจริงๆนะไม่ได้ห่วงหอยนะห่วงไอ้พวกจอกญี่ปุ่นที่มี แต่ที่ใส่นะครับหอยมันอยู่ได้อยู่แล้ว
อ๋อก็คืออาหารระยะยาวของหอย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันขยายแทบไม่ทันเลยเพราะหอยมันกินหมดใช่ไหมมาอยู่
โอ้โห
ก็เลยเอามาคุม
อันนี้ก็คือเป็นบ่อขุ่นใช่ไหมครับพี่
บ่อขุนครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ขุนพ่อแม่พันธุ์เลย เพราะเรามีออเดอร์เยอะตอนนี้เราต้องเตรียมหอยให้พอ
เอ้าตอนนี้พี่ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่คู่ละกี่บาทครับพี่
คู่คู่ละห้าสิบบาทครับ
โอ้ไม่แพงด้วย
คู่ละห้าสิบบาทครับ
โอ้ออก
ขยายได้เยอะด้วย
ออกไข่แต่ละครั้งเนี่ยพี่มันได้กี่ลูกกี่ตัว
โอ้อยู่ อยู่ได้เป็นปีไอช่อหนึ่งมีห้าหกร้อยก็มีครับ
โอ้ซื้อครั้งเดียวคุ้มเลยเนี่ยทางนั้น
ใช่ใช่ จะเห็นช่อไข่ อ่ะไปดูกระชังแรกนะครับที่อยู่
ครับ
เนี่ยตัวใหญ่มันเริ่มเริ่มไข่แล้วเราก็ปล่อยนี้เลยเราไม่ต้องไป
โอ้โห
ก่อนหน้านี้อ่ามาแรกๆแต่ประคบประหงมมากเพราะว่าเวลาเราไม่ได้ทีนี้เราก็เลยปล่อยตามสภาพเลย
ครับ
นี่ครับ
โอ้โหเต็มเลยเพื่อน
นี่ครับนี่มันกำลังฟักตัวนี่ดูดูช่อเนี้ย
ๆอ๋อ
เห็นไหมช่อช่อเนี้ยเห็นไหม นี่นี่คือฟักในตัวเองเลยเนี่ยเขาตกเขาตกลูกแล้วเนี่ย
ครับ
ออกเป็นตัวหน้าที่เห็นน่ะ
อ๋อก็คือเขาจะไข่ไข่ในที่สูง
ลงมาเองไข่ ไข่ที่สูงแล้วมันก็จะตกลงไปในน้ำเอง
อ๋อกี่วันพี่
ไข่ไอ้จริงๆนะสองสัปดาห์ก็ตกเป็นตกเป็นลูกตกเป็นตัว
ก็คือหลังจากที่เขาขึ้นมาไข่แล้ว
ใช่ใช่ มันจะเริ่มฝ่อเห็นไหมเมื่อเริ่มเป็นสีออกเป็นสีสีสีขาวปุ๊บมันคือเริ่มตกแหละเริ่มได้ที่แหละ
อ๋อ
ประมาณสองสัปดาห์ก็ก็จะออกลูก
ครับ เราใช้เวลาขุนนานแค่ไหนครับ
ถ้าขุนขุนประมาณ
เราใช้เวลาขุนนานแค่ไหนครับ
เดือนครึ่งถึงสองเดือนก็ก็ได้เป็นตัวเป็นตัวที่พอทานแล้วครับ
ก็คือเริ่มจำหน่ายได้
ใช่ครับที่สองเดือนถ้าเต็มที่ก็ที่สามเดือน แต่มันจะเป็นรุ่นมันเอง
เอาเวลาขาย เวลาขายนี่พี่เอาไปขายที่ไหน
โอ้ไม่ต้องไปขายเขามาซื้อที่นี่เลย <laughs> มันไม่พอเลย
เอาละ
ไม่ต้องไปซื้อเลยไม่ต้องไปตลาดเลยไม่ต้องไปเลยเขามาหาที่นี่เลยเราเรา
เรา ครับ
เราทำทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ด้วยเลยด้วย แล้วเราอีกอย่างเครือข่ายเกษตรเราทั้งเอ่อทั้งจังหวัดเราก็รู้จักกันเยอะนะครับก็จะมาซื้อที่นี่เลย
ครับ ไม่ต้องไปหาที่ขาย
ไม่ต้องไม่ต้องครับ เราก็เลยบอกไอ้เอ่อพี่น้องหรือว่าใครที่เอาเอาจากเราเนี่ยไปเลี้ยงเนี่ยหาตลาดในชุมชนเลยเพราะว่าหอยเราไม่มีความต่างไม่มีความอร่อย
ครับ
อ่าขายในพื้นที่ตลาดเราหรือใกล้เคียงเนี่ยถ้าถ้าตอนแรกเขายังไม่รู้หอยเราให้เขาชิมก่อนก็ได้
ครับ
เขาชิมแล้วก็จะดีใจเขาจะมาซื้อเราเอง
โอ
<laughs> วิธีการง่ายๆครับทำตลาด
้ ครับ
นี่ก็เลยไม่ได้ไปขายไหนเนี่ย
โอ้โห
ผมมาขอแบ่งน้อยจะไปไปทานโน่นนี่ก็ ตอนนี้เรากำลังขุนขุนพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ก็ก็แบ่งบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะแต่ว่าจะขุนไม่ค่อยอันนี้ที่สุดตอนเนี้ย
ตอนนี้มีออเดอร์อยู่แล้ว
เดี๋ยวได้อยู่แล้วครับเลื่อนล่วงหน้าแล้วด้วย
โอ้โห
สิ้นปีนี้ยังไงจะหาพอไหมเนี่ย คุยกับเครือข่ายใครมีความพร้อมเตรียมไว้เด้อประมาณนี้
<laughs> ครับ โอ้ก็คือ
อยู่ประมาณนี้นี่คือบ่อเล็ก
รับซื้อในเครือข่ายด้วย
ๆใช่ใช่ แต่จริงๆอยากให้อยากให้คนที่รับไปเนี่ยสร้างเครือข่ายเนี่ยสร้างตลาดในชุมชนเลย
อืม
มันง่าย ง่ายกับเราเองในการการขายอะไรของเราเอง
ก่อนที่จะถามหาที่ซื้อเนี่ย อันดับแรกคือต้องฝึกการขายก่อน
ใช่ใช่ ขายไม่ยากของมันดีอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยตัวมันเองใครใครใครไม่รู้หอยตรงไหนนะลองชิมดูดิอย่างเงี้ยเขาก็ชิมเอ้า
โอ
มันต่างมันต่างจากจากหอยที่มีอยู่แล้วครับ
้ เอาพี่ทำไมถึงได้ไอเดียหรือว่าแนวคิด ของพันธุ์หอยปทุมทองนี่มาพี่
คือเราไม่ไม่อยู่นิ่งเราคนสอดแสวงหาไป ไปพบปะคนโน้นคนนี้มาแล้วก็หาบริบทที่มันตรงกับเราที่เราทำได้คือเอาง่ายๆคือมาอยู่บ้านสี่สามสี่ปีที่อยู่เนี่ย เราไปทุกสวนที่มีอย่างนั้นเจริญที่ว่าทำกิจกรรมแบบนี้เราก็ไปดูมาหมดแล้วแต่ระบบเราที่ผ่านมาคือ เรามีน้ำเยอะมีบ่อเยอะใช่ไหมเราต้องเน้นมาทางด้านด้านประมง
ครับ อ
ก็เลยหาประมงอะไรที่มันดูแลง่าย
ืม ครับ
อย่างปลาเนี่ยก็ปล่อยมันได้อยู่
ครับ
อย่างในการบริหารจัดการปลาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ก็มีเลี้ยงเหมือนปกติแต่แต่ตัวหอยเนี่ยมันง่ายกว่า
อืม ครับ
ขอบมันสั้น
อ๋อ
ขอบมันสั้นแล้วก็เราสามารถได้ได้ทั้งปีแล้วก็ต้นทุนมันต่ำ ถ้าเป็นปลาต้องซื้อหัวอาหารใช่ไหมต้องตามหัวอาหารอีกใช่ไหม
โอ้ ครับพี่ ครับ
หอยมีไหมมีมีมีต้องต้องไปเน้นพวกนั้นไหม
พืชผักตามบ้านนี่แหละ
ถ้าอยากให้ตัวเร็วแล้วค่อยเสริมก็ได้หัวอาหารหัวอาหารปลาดุกปลาดุกกลางนะครับ
ครับ
แค่นั้นเองเราจะเร่งให้ตัวเร็วนะ
โอ้ ครับ
ถ้าไม่เร่งตัวเร็วไปเรื่อยๆก็ไปอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้อง
ไม่รีบ
ไม่รีบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
<laughs>
เนี่ยกรอกเนี้ยเราก็เลี้ยงไว้ตามคลองเอง
ครับ
แล้วเราเราก็เอาไปให้เขาเขาทาน
โอ้โห
ก็แค่นั้นเอง มันไม่ยากตรงนั้นเลย
โอ้โห สุดยอดมากครับ
เนี่ยต้นไม้ก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็ร่มรื่นกันมันก็มันจะเอื้อกันทั้งหมดที่ที่มี
พื้นที่ในการจัดการบริหารของพี่นี่มีประมาณเท่าไหร่โดยรวมเฉพาะหอย
เฉพาะหอยจริงๆเนี่ยถ้าถามว่า เป็นกระชังตอนนี้ร่วมร้อยกระชังที่มี
ครับ
กระชังสองคูณสี่เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นร้อยกระชังที่มี อ่าอยู่ในบ่อก็มีในบ่อนี่ก็มีตรงนั้นก็มีก็ปล่อยเหมือนกัน
โอ
ใน้บ่อเนี่ยตอนนี้คือปล่อยลงบ่อก็มีอยู่ที่ว่า
ครับ
ถ้าลงในบ่อเนี่ยข้อดีของบ่อคือเขาเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องหาหาอาหารให้เขานะครับ
ครับ
เขาหากินเองอะไรเองได้ แต่ว่าในในการขุนในอะไรพวกเราต้องจับเข้ามาในกระชังเหมือนเดิม
ครับ
ก็ขุนให้มันโต
เอาถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงนี่ในบ่อซีเมนต์ได้ไหมพี่
ก็ได้ก็ได้เหมือนกัน
ในกระชังบกได้หมด
ใช่แต่ต้องขยันเปลี่ยนน้ำหน่อย
เอาเดี๋ยวให้พี่ลองพาไปดูในส่วนของ
อ่าได้ได้ได้ของเขาที่นั่น
บ่อกระชังบก
ใช่ใช่
ก็คือ ของส่วนพี่จะมีการเลี้ยงทุกรูปแบบใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่กระชังบกที่เป็น บ่อคอนกรีตกระชังบกที่เป็นผ้าใบด้านนู้นก็มี
ครับ โอ้ ไปครับเพื่อนๆครับ
ครับเชิญเลยครับ นี่ครับอันนี้ที่ที่บ่อ
โอ้โห
บ่อเพื่อรอจำหน่ายเนี่ยเอาขึ้นมาข้างบนเนี่ย
สวยงามมากครับ
อันนี้มันบ่อคอนกรีตแต่เราผ้าใบรองอีกทีหนึ่ง
เอาทำไมต้องเอาลองล่ะครับพี่
จริงๆเนี่ยถ้า
สาเหตุ
ถ้าเราทำเลยถ้าเราฉาบดีอะไรดีไม่เป็นไรแต่เราไม่ได้ฉาบไม่อะไร
ครับ
เราประหยัดต้นทุนไง
อ๋อ
ประหยัดต้นทุนไม่ต้องไม่ต้องไปฉาบต้องอะไรเยอะแยะ
พอก่อเสร็จก็คือเอาผ้าใบ ไอ้ผ้ายาง
ปูเลยปูเลย
ปูเลย
ปูเลยขึ้นมานี่เลยก็อยู่ได้เลย
ก็ลดต้นทุนปูนฉาบไป
ใช่ใช่
ลดต้นทุนเวลาไปอีก
ใช่ ดูแลง่ายอาหารจัดการง่ายและอีกอย่างนี่ถ้าปูนที่เอาไม่ฉาบมันจะกัดเปลือกหอย
ครับ
เปลือกหอยจะจะจะไม่สวย
โอ
จะไม่สวยมันจะมันจะมีความต่างให้อยู่
้
อันนี้ครับที่เป็นหอย
เอาหอยตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นไงพี่ให้เพื่อนๆดูหน่อย
จับตัวสวยๆให้ดู นี่ยังตัวเล็กอยู่อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆเราพร้อมทานได้
ครับ พ่อแม่พันธุ์ก็คือเลี้ยงรวมกันไปเลยใช่ไหมครับพี่
เลี้ยงรวมไปเลยครับเราเราไม่แยกเพราะว่า อ่าถ้าเราต้องการพ่อแม่พันธุ์เราก็ขยับจับไปเลยนะ ลงไปจับเอาเดี๋ยวหอยจะเป็นประมาณนี้
อ๋อครับ
ตัวเล็กมันนะครับ
อันนี้ไซส์เล็ก
ตัวเล็กอันนี้ตัวผู้
โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่
อันนี้คือตัวผู้
มัน
ดูดูดูที่ตูดมันครับ
ตูดไอ้ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่อันนั้นคือตัวผู้
ตูดจะแหลมๆเนาะ
แหลมเลย
โอ้ไซส์ใหญ่นี่ใหญ่สุดแค่ไหนครับพี่
โอ้เท่ากำปั้นเลยครับ
อู้
เท่ากำปั้นเลยตัวใหญ่
ไซส์หอยโข่งใหญ่ๆเลยนะ
มันได้ได้มาจากหอยโข่งไง
ครับอ๋อก็คือ
ตัวใหญ่
ต้นกำเนิดเขา คือหอยโข่ง
เห็นไหมหอยเชอรี่มีมีสีนี้ไหม
ครับ
อันนี้คือสันสนิมนี่คือตัวเมีย
ครับพี่
ก็อันเดียวกันนี้
ครับ
อันนี้ก็สายสนิมนี่จะหนักกว่า
ครับ
อันนี้จะเบากว่า
เนื้อจะแน่นกว่า
อันนี้เนื้อจะแน่นกว่า
อืม
แต่ว่าคืออันเดียวกันหอยอันเดียวกัน เขาเรียก
สีทองเหมือนกัน
สีสีทองเอ่อ นี่เขาเรียกพันสนิมพันสีทองแต่ก็คืออันเดียวกัน
ครับ
มาจุดเดียวกัน เนี่ยตัวผู้กับตัวผู้ตัวเมีย
ครับ ก็คือก้นเขาจะแหลม
ใช่
ตัวเมียก้นจะทู่ๆหน่อยนึง
ตัวผู้ใช่ นี่ก็ตัวเมีย
โอ้เนื้อ เนื้อจะเป็นสีทองอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
เนื้อเนื้อ
โอ
เนื้อเต็มเล้ยเนื้อเต็มไหม
ครับแน่นเลยพี่
แน่นเลยเนี่ย
บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของอาหาร
ด้วยและตัวหอยด้วย
ครับ เพราะถ้าอาหารไม่ถึงก็จะจ่อยใช่ไหม
ใช่
เรียกว่าหอยจ่อยเนาะ
ใช่มันจะไม่งาม เนี่ย มาใหม่ๆก็จะเป็นสีนี่แหละ
โอ้
ที่ตกมาใหม่นะนี่ไม่ถึงเดือน
ครับ จากไอตัวเล็กๆนี่เลี้ยงนานไหมพี่กว่ากว่าเราจะได้กินมัน
สองสองเดือนเดือนครึ่งหนึ่งสองเดือน
ได้กินแล้วแน่ๆโอ้ย
ได้กินแล้วแน่ๆดูกินแตงโมเห็นไหมดูดิ
ครับ อันนี้คือผักกั้นจองเนาะแถวบ้านเราเนาะ
ก้านจองใช่
หรือผักพาย
พายอันนี้ นี่กินแตงโมได้นี่ด้วยกัน
ครับ อู้ โห
ชอบเขาชอบเขาชอบ เขากินเขาชอบ
ผลไม้ทุกชนิด
ใช่
โอ
ไว้ทุกชนิดได้เลย
้ การขาย
นี่ก็ดีก็เต็มเลย
หรือว่าการตลาดก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
มันขายได้แน่ๆ
เขาก็ซื้อขายได้แน่ๆ
โอ้โหสวยงามมากเลยพี่
แล้วก็ทำทำแปรรูปหมายถึงว่าเราทำแพ็คเป็นเป็นเป็นเนื้อหอยขายแล้วก็เป็นข้าวเกรียบพอดีข้าวเกรียบมันหมดไป
ครับ
ไม่ออกงานนะเนื้อดูเนื้อดิ
โอ้ โห
ปูน
ขาวน่ากินมากพี่
ปูนเต็มเลย
อื้อหือ
เนี่ยเวลาเขากินแล้วเขาอยู่ไหม
กับส้มตำเนาะ
เนี่ยนี่ปากเขาไหม
ครับ
ปากหอย
โอ้โห
หอยปากใหญ่นะกัดกัดเจ็บนะ
ครับ
แต่ว่าหอยใครว่าหอยไม่มีปากมีหอดขาพุ่นนะ
<laughs>
เดินได้อันนี้ก็สวยใช่ไหม
ครับ
สีใส เขากิน้
โอ
เขากินแหนใช่ไหม
ครับ
จอกเขากินจอกที่ญี่ปุ่นนี่มี
ครับ
กินแล้วกินดีเนี่ยมันวาวเลย
ครับ โอ
เนี่ยก็จะประมาณนี้ที่อ้ยู่
ครับ
คือทำบ่อง่ายๆเอากระเบื้องเก่าก็ได้ครับทำแล้วก็ผ้าใบคลุมอย่างเงี้ย
ครับ
คือกระเบื้องเก่าวางวางวางเหมือนกันนี่แหละแล้วไม่ต้องก่อบล็อกก็ได้
ครับ
หรือว่าโซนโน้นเป็นผ้าใบ
ครับ
ด้านบนมันเป็นผ้าใบเลี้ยงในผ้าใบก็ได้
อืม
ข้อดีของจอกตัวนี้คือไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี่เปลี่ยนน้ำสามวันเปลี่ยนทีจุกเลย
ครับ
อันนี้มันจะกิน อาหารคือจากขี้หอยที่เขาเขาขับถ่ายออกมานะครับ มันจะมันจะเกื้อกันนะครับ
เรา ใช้เวลาการเปลี่ยนน้ำนานไหมพี่กี่วันแล้วถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ถ้าตามหลักจริงๆก็สามวัน
ครับ
ถ้าถ้าเป็นบ่อ กระชังบกนะ
ครับ
หรือไม่ก็ดูตามน้ำว่ามันขุ่นไหมอะไรไหมเพราะถ้าเกิดน้ำขุ่นตัวเขาจะไม่โตตัวเขาก็ น็อกน้ำตายไปเลยถ้าเกิดน้ำสกปรกนะ
อ๋อ
สังเกตคนที่เลี้ยงเลี้ยงหอยแล้วไม่ได้ไม่ได้ทานก็คือว่า เอ่อ บ่อมันสกปรกแล้วก็ทำให้หอยตาย
ครับ
ประมาณเนี้ยคือไม่เปลี่ยนน้ำกันนะนะ
ครับ ให้อาหารวันหนึ่งกี่ครั้งพี่
จริงๆเช้าเย็นแค่นั้นแหละ
เช้ากับเย็น แล้วแต่ความสะดวก
ใช่จริงๆครั้งเดียวก็ได้วันหนึ่งตอนเย็นก็ได้
<laughs>
มันจะกินมันจะชอบกินตอนกลางคืน
ครับ
ลอยขึ้นมากิน แต่มากก็ให้ตอนเย็น
อื
กลางวันมันก็อยู่อันนี้กลางคืนนี่ขึ้นมาเต็มเลย
ม ครับ
มันจะลอยเต็มเลย
ก็คือกลางคืนจะกินดีกว่า
ใช่จะลอยมากลางคืนเลย
กลางวันก็จะเสริมด้วยผักเป็นอะไรไป
ใช่ใช่เนี่ยกระจองผักบุ้งผักบุ้งได้หมดเลยคลองเนี่ยอยู่มาใส่ได้เลยเนี่ยอาหารหมดเลยเนี่ย
ครับ
อาหารหอยหมดเลย
อาหารหอย
อาหารหอยหมดเลย
อือหือ
ถึงว่ามันเลี้ยงง่ายสุดแล้ว
เอาเมนูนี่ที่เอาไปทำอร่อยที่สุดนี่จะเป็นเมนูอะไรพี่เรื่องหอยเนี่ย
แกงคั่วก็ได้ผัดชาก็ได้
ครับ
ลวกจิ้มลวกจิ้มก็อร่อย
ครับ
ลวกจิ้มธรรมดานะ ผัดผัดผัด ผัดพวกผัดชาเนี่ยอร่อย ผัดกะเพราก็ได้
อืม มันรสชาติ
มาดูมาดูมาดูเนื้อหอยรสชาติรสชาติมันจะเหมือนปลาหมึกเลย
ครับ <laughs>
ครับ อืม
เอ้า อยู่ในอยู่ในกล่องไม่
นี่ครับ
ว้าว
นี่คือเนื้อหอยที่ที่เราแกะแล้ว
โอ้
สดๆเลย
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นสินค้าแปรรูปของทาง
ใช่ใช่ทางของทางฟาร์ม
ทางฟาร์มใช่ไหมครับพี่
ใช่ อันนี้เขาจะเป็นแบบนี้
โอ
นี่ จะเป็นแบบนี้ออกสีทองทองเลย
้ โอ้
ทานได้เลยทานได้เลยเนี่ยสุกแล้ว
อันนี้ ครับ อันอันนี้คือถุงหนึ่งนี่มันประมาณกิโลกี่ขีดพี่
อันนี้ประประมาณขีดมั้งครับเนี่ย
ครับ ก็คือเราขายอยู่เท่าไหร่พี่ถ้าถุงประมาณนี้
ขีด ตอนนี้ราคาปรับตามสภาพอยู่ยังไม่ได้กำหนดชัดเจน
ครับ ยังไม่กำหนดชัดเจนเนาะ
ตอนนี้กำลังขั้นทดลองแต่ว่าถ้าเป็นข้าวเกรียบก็ห่อละสิบบาท
ครับ
ข้าวเกรียบหอยนะ
ก็คือท่านใดอยากลองเอาไปชิมก็คือสั่ง
สั่งทางออนไลน์ก็ได้
ครับ
ทางนี้เราก็ได้เราออกงานบ่อยกับทางหน่วยงานภาครัฐนะครับ
อืม
กิจกรรมบ่อยตอนนี้พัฒนาชุมชนเข้ามาพัฒนาต่อยอดให้แล้วก็อุตสาหกรรมภาคเจ็ดก็มาต่อยอดให้เรื่องเครื่องข้าวเกรียบหอยนะครับ
ครับ
เป็นเดินไปโน่นนะมีเป็นกระชังกระชังอยู่
ไปเลยพี่ไปเลยครับผม
เป็นกระชัง เนี่ยคือกระชังหอยหมดเลยนะที่เห็นเนี่ยสีฟ้า แล้วก็มีกระชังบกอยู่ด้านโน้น
โอ้เยอะมากครับ
อันนี้คือเราปรับพื้นที่ใหม่เมื่อก่อน ที่หนูมาก็คือศาลาอยู่ตรงนี้เนาะเราย้ายไปย้ายไปข้างหลัง
ครับ
ขยายมันกว้างขึ้นเพราะกิจกรรมมันบ่อย
<laughs> อ่ะก็คือณตอนนี้ที่นี่ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้แบบ
ทีเนี้ย ไม่พอ ศูนย์เรียนรู้
ครบเต็มรูปแบบแล้ว
เต็มรูปแบบนะครับ เนี่ยอันนี้
อืม
พยุงสามปี
ครับ
อายุสามปี
โอ้โหร่มรื่นมากครับพี่
จากโล่งๆไม่มีอะไรก็มามาทำเองหมดเลยมาปลูกเองหมด
ครับ
นี่หอยฮะ เนี่ยเราจะปล่อยอย่างนี้เลย เนี่ยผักตบก็มีเนี่ยมันจะหา มันจะหากินมันเองเนี่ยเนี่ยคืออาหารอย่างนี้แหละอัดอาหารลงไปขึ้นที่อาหารที่อยู่
ครับ
เนี่ยข้างล่างหอยหมดเลยนี่มันเจอแดดก็จะลงไปข้างล่างตอนเย็นก็ขึ้นมากิน ก็ขึ้นมาไข่ไหมขึ้นมาไข่ตอน
โอ้แทบ แทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเลย
แล้วเราแลเลย นี่แหละที่ทำอยู่
เสือนอนกินเลย
ใช่อันนี้คือปล่อยอะไรนะครับเราอัดจอกเข้าไปให้มันเต็มนี่เป็นอาหารเขาเลยเนี่ย
ครับ
จะไปเที่ยวไหนก็ได้
<laughs> จะไปซีซั่นบันเทิงก็ได้
ได้ถ้าไปไอ ไป ไปแพร่แม่ไอมอแม่โจ้กับไป เชียงราย
<laughs> ครับ
ไปดูงานมาสี่ห้าวันกลับมาใช่นี่อะไร
โอ
อันนี้ไม่อันนี้แล้วก่อนลงแหนแดงแต่นี่เป็นจอกญี่ปุ่นมาแล้ว
้ ครับ
นี่ก็คือนี่คือกระชังบก
ครับพี่
ที่เป็นผ้าใบ อันนี้ก็จะมีหอยหอยอ้ยู่
โอ
เนี่ย ตัวเขาจะประมาณเนี่ย
ครับอันนี้จะเป็นบ่อขุ่นใช่ไหมพี่
บ่อ บ่อขุนธรรมดาเนี่ยที่มี แต่ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเพิ่งเอามาเพิ่งขยายออกมา
ครับ เพิ่งเอามาอนุบาล
แหนแดง ใช่ไอ้จอกนี้ก็เพิ่งแบ่งขายไปเมื่อวานห้าโลมั้งโลห้าสิบนี่โลละห้าสิบบาทเลยเนี่ย
ครับ โลละ
โลละห้าสิบบาท
โอ้
เมื่อวานมี
ตอนเอามาไม่ไหม้นี่
นิดเดียว
เอามาแค่ไหนพี่
นิดเดียว
นิดเดียว
ใช่มาขยายอย่างนี้เลยนิดเดียว
ครับ
เป็นสีแดงเลย
มันมีอายุนานไหมพี่
เนี่ย จริงๆเนี่ย
พวกนี้
เขาขยายได้ตลอดแต่เราเราต้องมาดูแลยังไงคือว่า ถ้าเขาแน่นหนาเขาถ้าแน่นเราต้องเอาออกทำไมงั้นเขาจะเบียดกันตาย
ถือว่าเป็นอาหารเสริมของหอยได้เลย
อาหารหลักเลยตอนเนี้ยผมให้ตัวนี้เป็นหลักเลย
แต่โอ้เป็นอาหารหลักไปแล้ว
ผมให้เป็นอาหารหลักเลยเพราะว่าผมไม่ได้ เนี่ยวันหนึ่งบางวันไม่เดินข้ามมาด้วยซ้ำไปเนี่ย
ครับ
เนี่ย ไม่เดินข้ามมาด้วยซ้ำไปวัน
โอ
ปลาก็กินได้เนี่ย
้ ครับ
เดี๋ยวก็หมดเนี่ยไม่เหลือ
โอ้
เดี๋ยวก็หมด
สุดยอดมากครับพี่
เนี่ย กลายเป็นจอกตรงนี้แทนที่ขับเคลื่อน
ครับ
นี่แหละครับที่อยู่อันนี้ก็ช่างหอยหมดเลยครับเนี่ย
ครับ
มาด้านนี้แล้ว นี่ก็แค่ตัดหญ้าให้เฉยๆนี่ไม่ตัดแต่แค่แค่อาทิตย์กว่าๆยาวอยู่แล้ว
การดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรยุ่งยากใช่ไหมครับพี่
ไม่มีอะไรครับ นี่ผมก็ขยายจอกตามคลองเลยให้เป็นอาหารปลาไปเลย
โอ้ โหเป็นบ่อหอยไปหมดเลย
นี่ครับเป็นหอยหมดเลยนะที่อยู่
โอ้อลังการงาน หอยปทุมทอง
เป็นหอยหมดเลยครับ ตอนนี้บอกความลับนิดนึงกำลังจะเปลี่ยนชื่อหอยเป็นหอยหอมเอกลักษณ์อำนาจเจริญนะ
<laughs> หอยหอม
ใช่ชื่อหอยหอมกำลังเปลี่ยนจะเปลี่ยนชื่อ
โอ้ชื่อ <laughs> ชื่อเก๋ดีนะครับพี่
ให้ให้มันเข้าให้มันเข้ากับอัตลักษณ์ของอำนาจเจริญเพราะว่า
ครับ
อย่างไอ้สุราษฎร์ก็มีหอยใหญ่ใช่ไหมหอยใหญ่ก็หอยแมงภู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> เราเราหอยปทุมทองเป็นหอยหอมก็น่าจะได้อยู่นะ
<laughs> น่าจะได้อยู่นะ
นี่ครับอยู่ในนี่หมด
โอ
จอกกินอะไรกินนี่มันจะจะขึ้นตอนเย็นๆมันจะตัวเล็กมันเต็มเลยเนี่ย
้ ครับผม อืมโอ้โหสุดยอดมากครับถือว่าเป็น
กุ้งไปกล้วยกินหมดเลย
อีก ท่านหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหอย
ครับเรื่องหอย ผมเกิดมากับหอย
ครับ
<laughs> คู่กับหอย
<laughs>
มันก็เลยเลยต้องเลี้ยงหอย
หอยพันธุ์ปทุมทองเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
อ่ะพี่ก่อนจะจากไปมีอะไรฝากถึงคนที่ สนใจหรือว่ากำลังอยากจะเลี้ยงหอยพันธุ์ปทุมทองไหมครับพี่
ครับ ก็ถ้า ท่านใดที่ชมคลิปแล้วสนใจเรื่องเป็นอาชีพเสริมที่ต้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไม่ต้องดูแลยาก มีเวลาส่วนตัวตัวเองสูงมากทำอะไรก็ได้เหมือนผมเนี่ยไม่ใช่อาชีพเสริมผมเป็นอาชีพหลักแล้วที่เลี้ยงหอยเพราะว่าผมมีเวลาว่างทำกิจกรรมอื่นได้เยอะ ผมมีเวลาไปศึกษาดูงานผมมีเวลาไปขับเคลื่อนเรื่องมวลชนผมมีเวลาไปพบปะเพื่อนน้องเพื่อนฝูงได้โดยไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยข้างหลังเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันดูแลง่ายมากให้อาหารไว้เราไปไหนก็ได้
ครับ
ขับเคลื่อนได้ง่ายแล้วก็มันก็โตเร็วแล้วก็มันขายได้เงินด้วย
อื
เพราะอะไรเพราะรสชาติมันดี
ม
คุณสมบัติของมันคืออ่าที่ผ่านมาที่ลูกค้าเอาไปทานแล้วมีแต่ติดใจครับไม่มีว่าเออไม่อร่อยนะไม่ใช่
ครับ
ตอนนี้ขับเคลื่อนจริงๆตอนนี้ถึงขนาดที่ที่จะทำเข้าเซเว่นเลยนะครับแต่นี่เป็นโปรเจกต์ล่วงหน้าเขาจะคุยอีกทีหนึ่งหมายถึงว่าทำยังไงจะได้
อ๋อ ครับ
เนื้อหอยหมายถึงว่า เยอะๆปริมาณเยอะๆเพื่อจะทำให้ได้ volume
ก็คือมีโปรเจกต์การตลาดไว้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ volume ก็คุยกับหน่วยงานภาครัฐคือทางมหาลัยแหละเบื้องต้นไว้แล้ว
ครับ
ที่จะขับเคลื่อนต่อที่เนี้ย เรากำลังจะขยายขยายในการเลี้ยงอย่างอย่างโซนผมเนี่ย ผมมีระบบชลประทานตอนนี้ร้อยยี่สิบห้าไร่กันทำอยู่
ครับ
และผมขอโซลาร์เซลล์ มีบ่อน้ำโซลาร์เซลล์ให้ให้กับสมาชิกรอบนี้คือสามสิบบ่อ นี่คือหน่วยงานภาครัฐให้มาของพัฒนาที่ดินนะครับ
ครับ
และผมขอโครงการจากทางมหาลัยอีกบ่อโซลาร์เซลล์อีกเป็นร้อยบ่อ
อ๋อ
ทีนี้ ก็เลยว่าตรงนี้ผมจะต่อยอดเรื่องหอยให้ให้ให้เขาไปขับเคลื่อนแล้วเราก็ เป็นฮับรวมแล้วก็เราก็รับซื้อคืนแล้วก็จะเป็นแหล่งแหล่งรวมหอยแหล่งใหญ่ของ ของอำนาจเจริญเราเลยครับ
โอ้สุดยอด
โปรเจกต์ที่จะวางไว้ข้างหน้าครับ
ท่านใดสนใจนี่สามารถ มาเยี่ยมชมมาศึกษาดูงานมาเอาสายพันธุ์ไปแบ่งปันไหมครับพี่
มาเยี่ยมชมที่สวนก็ได้ได้เลย แบ่งปันได้ครับ
ครับฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับพี่
แบ่งได้เพราะว่า เบอร์ทาง Facebook นาราทิพย์แก้วกล้าภาษาไทยและภาษาอังกฤษจะมีจะมีสองเฟซนะครับที่มีแล้วก็ เพจสวนเพลินอุดมทรัพย์และก็สวนเพลินพนาก็สองเพจเหมือนกันแล้วก็
ครับ
เบอร์โทรศูนย์ แปดศูนย์สองหกสามหกห้าเก้าสี่แล้วก็ ศูนย์เก้าแปดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดสองสองครับสองเบอร์ ช่องทางที่ติดต่อได้
ครับ
หรือไม่ก็ปักหมุดมาที่สวนเพลินอุดมทรัพย์อำนาจเจริญก็ได้ครับถ้าอยู่ ใกล้
Google Map
Google Map ก็ได้
ถึงหน้าบ้านหน้าสวนเลยนะครับ
กำลังทำถนนใหม่กำลังจะเจริญ
<laughs>
<laughs> เมื่อก่อนเป็นทางลูกรังตอนนี้คอนกรีตก็มาถึง
ครับ ความเจริญกำลังมา
เจริญกำลังมาก็พร้อมกับ การขับเคลื่อนในมวลชนนี่แหละครับพี่ใหญ่เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับไม้กรโมเดลเราเป็นกลุ่มใหญ่ทั้งตำบลทั้งอำเภอที่ขับเคลื่อนอยู่
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ขยายในตำบลเยอะละ <laughs> กำลังขยายไป เรื่อยๆออกไปเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับ โอเคก็
ก็เลย ก็ฝากด้วยนะครับถ้ายังไงถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลย
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ฉลองนะครับ
นี่นะ ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่านัทจะพาไปเยี่ยมชมสวนหรือฟาร์ม จากความสำเร็จของพี่ๆเกษตรกรที่ไหนต่อนะครับ วันนี้นัดนะครับกับพี่ฉลองนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับพี่ฉลองครับที่ให้ความรู้ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ